ช่วงคนไทยหัวใจฮีโร่
ได้เวลาแล้วอะชึบ
ความสำเร็จของหลายคนต่างมีหลักการที่แตกต่างกันไป แต่สำหรับคุณบัณฑิต อึ้งรังษี ผู้มุ่งมั่นและทำตามทัศนคติของตนเอง กล้าคิดให้ใหญ่ มุ่งมั่น ตั้งใจฝึกฝน ทำในสิ่งที่อยากทำ และเชื่อในความเพียรพยายาม จนทำให้เขาได้แสดงผลงานอันมีค่าสู่สายตาคนทั่วโลก จนได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันวาทยากรระดับนานาชาติหลายต่อหลายครั้ง ในครั้งล่าสุดณประเทศสหรัฐอเมริกา กับรางวัลชนะเลิศจากผู้แข่งขันถึง 362 คนทั่วโลก ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย พบกับคนไทยหัวใจฮีโร่ได้ใหม่ ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
การทำความดีแม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่ก็สามารถทำให้ทุกคนเป็นฮีโร่ได้นะครับ พบกับช่วงคนไทยหัวใจฮีโร่ได้ใหม่ สัปดาห์หน้าครับ